เก่ง ธชย ร่ายประโยคสุดคมถึงโจอี้ บอย หลังคว้ารองแชมป์ The Voice เป็นครั้งที่ 2 เป็นเรื่องที่ทำให้แฟนๆ รายการ The Voice Thailand หลายคนเสียดาย เมื่อเก่ง ธชย ประทุมวรรณได้จบการแข่งขันรายการ The Voice All Star ในอันดับที่ 2 ซึ่งก่อนหน้านี้เขาได้อันดับนี้ในวันที่แข่งขันครั้งแรกเมื่อปี 2012 จนล่าสุดเขามาเปิดเผยความรู้สึกหลังจบการแข่งขัน โดยเก่ง ธชยได้โพสต์ว่า รอบนี้เฮียบอกว่าไม่ได้กลับมาเพื่อรักษาแผลหรือสร้างแผลใหม่ แต่มันคือการยินดีและตั้งใจเจ็บ เพื่อสร้างรอยสักที่สวยงามไปด้วยกัน ขอบคุณมากๆครับเฮีย รักเฮียมากๆ 10 ปีรู้ตัวอีกทีคือเดินทางมาโคตรไกลมาก แต่ไกลแค่ไหนไม่สำคัญ เท่ารู้ว่ามาจากไหน ผมเก่ง ธชยมาจาก The Voice Thailand ทีมโจอี้ บอยครับ มาแข่งเอารองครับ เป็นที่หนึ่งในใจเธอไม่ได้ ขอเป็นที่2ก็แล้วกัน ทศกัณฐ์มันตัวร้าย พระรอง Forever ซึ่งหลังจากที่โพสต์ไปก็มีเพื่อนศิลปินเข้ามาคอมเมนต์กันอย่างล้นหลาม ทั้งแก้มวิชญานีเปียกลิ่น ปุ้ยอรัญญาปทุมทอง และขนมจีนกุลมาศ เช่นเดียวกับแฟนๆ เช่นกันค่ะ และในคลิปการแข่งขันเก่งก็ได้เขียนอีกว่า ขอบพระคุณทุกๆกำลังใจนะครับ เก่งตั้งใจทำโชว์นี้มากๆ เฮียโจ้และทีมงานก็ช่วยกันปั้นโชว์นี้ ให้เป็นของขวัญแก่แฟนรายการทุกคน หวังว่าจะคงคิดถึงกันเหนือสิ่งอื่นใด โชว์นี้เป็นโชว์ที่อยากให้กำลังใจให้ใครที่ท้อแท้ ว่าทุกอย่างยังมีความหวังเสมอ แม้กระทั่งการขอกับสิ่งที่มองไม่เห็น ไม่ว่าจะเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์หรือหัวใจ หรือความฝัน ขอแค่ไม่ท้อ สักวันจะต้องมีวันของเรานะครับ คนเราเกิดมามีหนึ่งชีวิตเท่ากัน มีความสุขกับทุกลมหายใจ มีความสุขในทุกๆวัน เก่งไม่ได้เก่ง เพราะถ้าเก่งคงไม่ได้ชื่อเก่ง ที่ชื่อเก่งเพราะอยากจะเก่งครับ และผมก็ไม่ได้ร้องเพลงดีที่สุดหรือแสดงดี หรือถูกใจทุกคน แต่ผมก็อยากให้กำลังใจคนที่เกิดมาแตกต่าง ให้หนักแน่นในเป้าหมาย ทุกคนมีเส้นชัยให้กับตนเอง อย่าท้ออย่าล้มก็ลุกและสู้ต่อไป รักนะครับ เก่ง ธชย ทศกัณฐ์ ซึ่งในการแข่งขันสัปดาห์ที่ผ่านมา เก่งได้มากับโชว์เพลงคาถาขุนแผนหลวงพ่อกรวย ซึ่งก็โชว์ความสามารถที่โดดเด่น และปิดท้ายโชว์ด้วยลุคในวันที่เขามาออดิชั่นรายการ The Voice Thailand ซีซั่นแรก ขอขอบคุณภาพในอินสตาแกรมเก่ง ธชย และเรียบเรียงข่าวจากสนุกค่ะ หากชื่นชอบคลิปนี้ช่วยกดไลค์กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงาน Daragossip ด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ